สวัสดีครับ ผมเม้ง GB นะครับ วันนี้ มาพูดถึงการวิ่งของเมื่อวันที่ 7 มิถุนา ผมเริ่มเปิดเกือบ 10 โมงครับ เปิดเกือบ 10 โมง เพราะว่าไป รับงานนอกฮะที่ร้านขาไก่สมกรเหมือนเดิม ก็วิ่งกลับมาทาง เส้น รามคำแหง กลับมาแถวแฮปปี้แลนด์นะฮะ แต่มาได้ก่อนก็เป็น ให้เอาสีไปส่งฮะเป็นงาน express แบบมีกระเป๋าระยะทาง 5.89 กิโล ยอด 67 บาท แถวลาดพร้าว120 122 ประมาณนี้ครับ ผมก็เลย ส่งเสร็จผมก็เลยกะตีกลับมาทางเดิมครับ มาแฮปปี้แลนด์เหมือนเดิม ตั้งใจไว้แฮปปี้แลนด์ก็ต้องมาแฮปปี้แลนด์ เพราะตั้งใจอะไรมันก็จะได้งาน เหมือนขัดขวางให้เราไปถึงตรงที่เราต้องการจะไปครับ ก็ได้จริงๆครับ แต่ขี่ออกมาจนทะลุแฮปปี้แลนด์มานวมินทร์แล้วก็กะผมตอนแรกกะวิ่งไปนวมินทร์ไปเรื่อยๆ แต่มาได้ก็ร้านประจำครับตรงแฮปปี้แลนด์ เป็น Express Shop 23 กิโลจุด45 ยอด 194 เป็น GrabPay ไปส่ง บางนา แต่ เปิด GPS แล้วมันให้ไปทาง พัฒนาการตัด ใหม่ตรงสวนหลวง ซึ่งถ้าไปทางกิ่งแก้วเร็วว่ะ ดันไปคิดผิด ไปทางนี้แล้วมันจะให้เข้าทางเมกะบางนาด้านหลัง ถนนมันยังโอ้โห สุดๆอะทาง เป็นลูกรัง ถนนเหมือนหมู่บ้านกำลังตัดทำหมู่บ้านใหม่อย่างเงี้ย เป็นลูกรังเป็นดินแล้ววันก่อนฝนตก โอ้โห คือขี่ไปแล้วทรมานใจฮะ แล้วสุดท้ายก็ไปไม่ได้อะ เหมือนมันใช้ทะลุหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ไม่ให้เข้าเงี้ย โอ้โหต้องตีย้อนกลับมาไม่กลับบางนาแล้วก็ ไปกลับรถกม.8 แล้วก็ไปกิ่งแก้วเหมือนเดิม คือเหนื่อยใจฮะ เสียเวลาด้วยครึ่งชั่วโมงได้ ก็ส่งเสร็จก็ ลังตีรถออกจากหมู่บ้านที่ไปส่งก็ได้ในหมู่บ้าน เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยงง เอ๊ะทำไมต้องเข้าหมู่บ้านอีก อ๋อเป็นร้านในหมู่บ้านฮะ ได้เป็น GrabFood นะครับระยะทาง 0.63 กิโลไม่ถึงกิโล จะเป็น GrabPay ยอด38 บาท ไปส่งบ้านเดิมนั่นแหละที่ไปส่งเมื่อกี้ เอ็กเพรสอะ เจ้าหน้าที่รปภ.ก็งงเอ้าก็มาบ้านเดิมนี่ โอ้คุ้มเลยเนาะ เขาก็คุยกับเขาเขาก็ขำ จากนั้นก็กลับบางนาตราดนะ ออกจากกิ่งแก้วกลับบางนาตราด กลับบางนาตราดก็กะว่าจะไปเซ็นทรัลบางนา ก็ ก่อนถึงก็ได้ตรงก่อนถึงเมก ก่อนถึงเมกะ ก็ได้ ตรงเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะคือเขามาจอดรถรอแล้วเขาพอเราได้เสร็จเป็นเอ็กเพรสกระเป๋านะครับ ระยะทาง 4.87 กิโลจ่ายเป็น GrabPay ยอด60 บาท เขาก็จอดรถรอแล้วเขาก็พิมพ์มาเลขทะเบียนนี้ เราก็ไปรับจอดข้างๆรถเขาแล้วก็รับของ ก็ไปส่งตรงโรงแรมเอวาน่า แต่ GPS มันจะพาเข้าไปด้านหลัง มันไม่ให้เข้าซอยเอวาน่านะครับมันเข้าอีกซอย ผมเคยไปเมื่อก่อนตอนผมทำงานผมก็เคยเข้าไปโรงแรมนี้นะฮะเก็บเงิน ก็เลยจำได้ว่าซอยไม่ใช่ซอยนี้อ่ะก็เลยเข้าโรงแรมทางโรงแรมเอวาน่า ไปถึงคนรับก็งงเอ๊ะใครไม่ได้สั่ง ผมบอกไม่รู้ครับเขาให้มาส่งเป็นของแต่เป็นของกินแหละ จากนั้นส่งเสร็จเขาให้ฝากรปภ.วางไว้ เสร็จแล้วก็กลับ เซ็นทรัลบางนาเหมือนเดิม กลับไปหาอะไรกินเซเว่นตรงหลังเซ็นทรัลบางนาด้วยมันมีที่กว้างๆนั่ง พอไปถึงก็กินอิ่มสักพักก็นั่ง ให้มัน ตัวเย็นๆสบายๆก่อนนะอากาศมันร้อนๆก็ได้คราวนี้เป็นโฟร์เฮาส์เลยโฟร์เฮาส์ ยอด430คำนวณแล้วก็ตามเป้าพอดีก็ระยะทาง 47.40 กิโล แต่เวลามาตอน บ่ายโมงยี่สิบ คำนวณใหญ่เลยทันไหมวะ จะทันไหมทันไปรับลูกไหม เพราะมันจบต้อง นู่นน่ะถนนบรมซอย22อ่ะ เอาวะ ได้ยอดถึง ก็วิ่งเป็นวงกลมเลยแหละ วิ่ง วิ่ง ตึกตรงข้างๆบิ๊กซีข้างๆเซ็นทรัลบางนา แล้วก็วิ่งไปรับ ที่ ซอย101แล้วก็ไปวิ่ง ไปรับของอีก2ที่ที่ซอยสุขุมวิท52แล้วก็ไปรับ ที่อ่อนนุช จากอ่อนนุช17ตัดทะลุมาไปรับที่ PS Tower ปัญหาคือตรงพารากอนเนี่ยไปส่งต้องเดินอ่ะเดินจากนั่งหน้าข้างหน้าตรงที่จอด มอเตอร์ไซค์ของพวกแก๊ปฮะ เดินไปถึงท้ายพารากอนเลยแล้วก็ต้องหาถามอยู่นะ มันเป็นชั้น 4A อ่ะ มันเป็นของพนักงานเนี่ยหายากหน่อย กว่าจะได้กว่าจะเจอ ก็รีบเดินกลับอีกตอนนั้นก็ประมาณ3 โมงแล้ว3 โมงเสร็จก็ไปส่ง ใกล้ๆกรมคมนาคม โทรไม่ติดโทรติดไม่รับ ก็เลยถามเจ้าหน้าที่ฝากได้ไหม กำลังคุยอยู่เขาเดินมาพอดีโอ้ย ก็บอกแม่หยิบโทรศัพท์มา ก็ยังดีมาเจอตัวพอดี จากนั้นไปส่งที่อีกที่หนึ่งขึ้นตึกอีก แล้วก็ ไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ ส่งคนไข้ตึกเฉลิมพระเกียรติ ฉันขึ้นตึกอีก แล้วก็ไปส่งที่อาคารอีกอาคารหนึ่งขึ้นตึกอีกครับ คราวนี้เดือนละ จะ4 โมงอ่ะ ลูกก็เริ่มโทรตามแล้ว ก็ไปส่งบรม22บรม22ตีกับนวมินทร์ครับคราวนี้ซัดยาว ถึง 5:30 ขอโทษขอโพยลูกเลย <laughs> ก็วัดเอานะฮะ แต่ก็เพื่อให้มันได้ยอดนะฮะ จบเมื่อวาน วันที่7นะครับยอด789 5 งาน 5 งานนี่ ยังไม่นับแยกของโฟฮาวนะครับ ก็ เดือดงานสุดท้ายเนี่ยแหละ น่าจะ อาจจะสภาพรถเราอาจจะวิ่งไม่ได้แบบอัดไม่ได้เต็มที่ รถมาใช้งานมานานแล้วครับ วันนี้ขอรวบเป็นของเมื่อวานด้วยเลยกันในวันที่8นะครับ วันที่8นี่ เปิดที่ห้องนะครับ ได้ร้านเดิมครับโนมินแฮปปี้แลนด์ ระยะทาง 14.64 เป็น Grab Express Shop นะครับ จะเป็น GrabPay 119 ไปจบ พหลโยธิน 34 ก็วิ่งเส้นเกษตรนวมินทร์ยาวๆเลย ก็ไปถึง จากนั้น กำลังจะไปเก็บ หีบเพชรที่แยกมอเกษตร ก็มีงานเด้งมาเป็น GrabFood ระยะทางไปส่ง 11.21 นะฮะ เงินสดแน่นอนได้อยู่แล้ว 86 กิโล เอ้ย 86 บาท ยอดเก็บเงินสด 884 ได้แน่นอนครับ ระยะทางไกลเงินสด ชัวร์แล้วก็ใกล้เวลาอินแล้วด้วย 10:34 ตอนที่ได้ พอไปส่งเสร็จตรง แยกราชวิถี แยกราชวิถีปะไม่ ส่งไปส่งเลยส่งตรงสปริงทาวเวอร์ฮะ คราวนี้ก็ส่งเสร็จก็เดินออกมาขึ้นมอไซค์ปุ๊บก็เด้งมาอีก เป็น Grab Kitchen แน่นอน ร้านนานแน่นอนถึงได้เป็น GrabFood นะครับ ระยะทาง 6.18 กิโลจ่ายเป็น GrabPay นะครับ 54 บาท ที่ได้ความคิดคือน่าจะมีคนยกหรือยังไงเนี่ย แต่มันไม่มีบวกนะฮะ ไม่มีบวกตังเพิ่ม คิดว่า น่าจะเป็นเพราะรอนานเนี่ย ร้านเซลเงี้ย เขาน่าจะรู้อ่ะเพราะเขาจอดกันอยู่หลายคันทำไมผมได้ จากนั้น ก็ มาได้ ส่งเสร็จส่งที่ ส่งแถวถนนจันทร์น่ะ ส่งแถวถนนจันทร์เสร็จ กำลัง วนจะหาทางออกอยู่ผม ไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่ก็วนๆอยู่ ก็ดังเด้งมาครับไปถนนเย็นอากาศ ทองสมิธแน่นอน ผมไม่แน่ใจว่ายอดมันสูงหรือว่ายังไงนะฮะ ทองสมิธหรือว่ารอนานแต่ไปแล้วก็ได้เลย เพราะจากเย็น จากถนนจันทร์กว่าจะไปถึงก็นานน่ะ พอไป ขี่ไปยังไม่ถึงดีก็เด้งมาอีกตัวหนึ่งฮะ เด้งมาเป็น ร้านออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยฮะ ก็ตีกลับมา ถนนจันทร์อีก ก็รับเสร็จก็ไปส่งข้ามไปแถวเจริญนครไปส่งที่เจริญนคร ก็วางไว้เหมือนเดิมครับวางไว้แล้วก็ลูกค้าใช้โอนตังด้วย เป็นเงินสดแต่โอนตังมาให้นะฮะก็ส่งเลขบัญชีไป ระยะทางของ GrabFood นี้ 13 กิโลจุด79 ยอดเงิน 124 นะครับ ก็อันนี้ก็คุ้มอยู่ ดูมันเหมือนไกลไกลตรงจุดรับอะฮะแต่จุดส่งมันไม่ไกลกัน จากนั้น ผมตีกลับทางไหน ตีกลับมาทางเยาวราช กลับมาสำเพ็ง แหล่งรวมเอ็กเพรส แต่ไม่ได้เป็นฟู้ด เป็นแกร็บฟู้ดร้านอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โหเดินขึ้นไป4ชั้นอ่ะ เดินขึ้นไปนะครับ เป็นเหมือนพวกร้านกาแฟเดินขึ้นไป4ชั้น ไอ้เดินเราไม่กลัวครับเรากลัวมอไซค์หาย ไม่คิดว่ามันอยู่ชั้น4นึกว่าอยู่แค่ชั้น2เนี่ย ขึ้นไปแล้วก็ต้องไปนั่งรออย่างเงี้ยฮะ ระยะทาง นั่งอยู่สักพักลืมปิดแบนนะฮะมันก็แบนมาเป็นมิสเตอร์บันอีกที่หนึ่งที่หัวลำโพง รวม2ที่ก็ระยะทาง 5.82 กิโล ยอดรวม66 บาท ตกงานละ33 บาทที่หนึ่งฮะ ก็ไปส่งที่ สำเพ็งที่หนึ่ง บอกไปเลยก็ได้ร้านเรียวทอยครับ อีกที่หนึ่งไปส่งนู่นดิโอลด์สยาม แต่ดิโอลด์สยามเขา ให้จอดซะณริมถนนแต่เป็นที่จอดของมอเตอร์ไซค์แต่ให้เดินขึ้น ไปส่งชั้น4เป็น ล็อบบี้ของโรงแรมอะไรสักอย่าง เราอุตส่าห์บอกว่ามาส่งที่ตึกนี้ส่งที่ตึกนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมนะก็ต้องจอดข้างนอกก็ต้องเดินเดินก็เดินฮะไหนๆก็รับมาแล้ว จากนั้นอยู่ใกล้ๆแถวคอกงัวก็เลยไปคอกงัวไปซื้อลอตเตอรี่มาขายเพิ่ม กำลังจะกลับแล้วล่ะ จะกลับจากคอกงัวแล้วกำลังยังไม่รู้จะไปไหนด้วยนะ <laughs> แต่จะกลับ ก็เด้งมาเป็น Express Bike Multi Shop นะครับ เอ้ย Multi Stop รับ2รับ1ส่ง2แต่ความจริงคือรับ2ไปส่ง1นะครับแต่รับ2ส่ง1มันไม่มีไง เขาเลย ติ๊กกันอย่างนี้ เป็นเงินสดนะครับย่อ ระยะทาง 15.74 กิโล ยอด145รับใกล้ๆนะฮะฝั่งตรงข้ามคอกงัวเสร็จแล้วก็ไปรับใน ใกล้ๆกับข้าวสารจุดรับใกล้ๆกัน พวกเป็นพวก เครื่องเงินนะฮะ ตรงนี้เคยรับบ่อยรับเคยได้หลายที่แล้วรับเป็นเครื่องเงิน ไปส่งสุขุมวิท50ครับ ตรงนี้ หมู่บ้านนี้ผมก็เคยไปบ่อย อยู่ใต้ๆอยู่ ใต้ทางด่วนซอย50 ปัญหาคือฝนตกหนักมาก เสื้อกันฝนที่สั่งมาจากใน Shopee ก็ เอาไม่อยู่ฮะ ตอนถาม free size ฮะแต่เวลาใส่จริง มันแหวกถึงเป้าอ่ะ ขี่ลุยไปไงกางเกงเป้าเราเปียกแน่อย่างเงี้ยมันดูน่าเกลียด ก็เลย ขี่ไปขี่มาเลี้ยวเข้าโบเบก็ลองไปดูเผื่อมี เสื้อกันฝนขายก็มีจริงๆฮะ ตอนแรกกะว่าจะลุยไปถึงกะว่าผ่านปีนังเมื่อไหร่ค่อยซื้ออย่างเงี้ย พอออกมาโบเบมีก็แวะซื้อโบเบก็เลยคุยกับแม่ค้าเอง ทุกทีไปซื้อปีนังแม่ค้าบอกปีนังก็รับเขาไปขายเนี่ยแหละโอ้ จุดใต้ตำตอฮะ แต่ก็ ราคาไม่ต่างไง <laughs> ไม่เข้าใจ เราอยากได้หนาๆแบบ เป็นแบบ ค้างคาวอ่ะมันจะหุ้มดีกว่า เพราะว่าผมใช้กระเป๋าสะพายหน้าด้วยไง เวลาใส่ของอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบ คุมธรรมดาเงี้ย มันจะ ป่องแล้วแบบ คุมขาไม่หมดแต่ถ้าเป็นแบบค้างคาวมันจะคุมถึงขาได้มันจะกันฝนได้ถึงขากางเกงได้ไม่เปียกเยอะ เมื่อวานก็เลยเสียค่า เสื้อกันฝนไป350วิ่งเมื่อวานได้เท่าไหร่ วิ่งเมื่อวานได้593เสียเสื้อกันฝนไหมเอานะฮะ เรา เตรียมของให้พร้อมสำหรับการลุยดีกว่านะ ก็ส่งเสร็จสุขุมวิท50ก็ปิดกลับฮะ กลับเข้าซอยสุขุมวิท93ซื้อของซื้อข้าวกลับบ้าน จบเมื่อวานก็593ได้เสื้อกันฝนมาตวงก็โอเคได้ลุยกันต่อ ช่วงนี้มันจะเข้าหน้าฝนแล้วก็ต้องเตรียมพร้อม ทุกอย่างนะต้องกันตัวเองไว้ก่อน แล้วก็ ต้องเริ่มเช็คยางเช็คเครื่อง เตรียมลุยฝนลุยน้ำ โอเคครับ คลิปนี้ก็รวม2วันเลยนะครับ เพราะเมื่อวานลืมทำ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ